กับช่องทัพโพ
นั่งเลยแม่นั่งเลยน้ำก็ดื่มได้กล้วยก็ดื่มได้นะคะ
ชาแนลอีกครั้งนะฮะก็
ทานได้นะคะ
วันนี้ก็มี FC เนาะนะครับมาไหว้ขอพรปู่นะฮะ
ไปนั่งไหว ได้หมดเลยศาลาว่าได้หมดเลยได้ทุกที่เหมือนกันหมดเลยนะคะ
เราบ่ได้บูชาดอกไม้เราก็ไปไหว้อันนี้
ไหว้ธูปได้ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ก็ไหว้ขอในใจเรานั่นแหละ แต่คาถาอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช้กระดาษ
อยู่ตรงในป้ายนี้ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะไหว้ทั้งสองจุดก็ได้
แล้วก็ท่องเอา แล้วก็ไปขอ อยู่ได้ทั้งหมดทุกที่เลยนะคะ ขอได้ตามใจเราชอบเลยค่ะ อยากขออะไรก็ขอเลยแม่ ไปขอรางวัลที่หนึ่งก็ขอเอา <laughs> นั่นแหละขอเราก็จะได้เหมือนเราขอ
ดูป้ายน้ำเพิ่นเพิ่นเฮาต้องได้อ่าน
มีหมดค่ะ มีทุกที่นะคะ ค่ะ ข้างล่างตรงนี้ตรงนี้นะคะแต่ตรงนี้ มีเหมือนกันขึ้นไปดู
ไปหาเห็ดเมื่อวานนี้หาเห็ดจน
มันจะได้ตั้งกล้องหามาเฮ็ดงานค่ะ บัง สอนลำ
นั่งหาเห็ดอยู่บางกล้องเลย มันได้เห็ดขึ้นอยู่หั่น
ดูเอากองกัน เดี๋ยวลุงว่านะลูก ไปล้างเห็ดนะเอามา นี่
เห็ดหญ้านั่นล่ะ
เขาก็ได้
จะรำแล้วนะฮะ
ยายรำด้วยไหมคะรำด้วยไหมคะ มารำค่ะ มา รำด้วย
รำไม่ค่อย
มา
ไม่เป็นไรยาย
มาเลยค่ะ
อุตส่าห์เอาชุดไทยมาด้วยนะ
มา
ไม่กล้า
ป้านี่มาเร็ว
ดู นางรำไปด้วยแล้วก็
คนลุก
รำเอาแรงกำลังใจ
อยู่บ้านรำได้ยินเสียงเพลงนี่เปิดดูทุกวัน ตั้งแต่เช้ายันเข้านอน ดูองค์ปู่นี่ นางรำ ดูหมด
บายศรีนะครับ
จะมีการรำ
รำนะฮะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ทานเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
ก็จะมี FC มาเรื่อยๆนะฮะ FC ก็จะมา แวะเวียนเรื่อยๆเนาะนะครับ
ย
FC
ทานเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาง เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ได้จบไปแล้วนะฮะ นี่ต่อไปนะ ต่อไป เอาแล้วนะฮะ เทพ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา
ก็จะมีเสียงเซียมซีด้วยนะ
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกนี้น้อมยอมใจใบสีขึ้นตั้ง มาโคกอมนกคำประณีตานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อน ย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำ ถวายลำให้โยยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบ่อนสูง ผ่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
โอเคก็ประมาณนี้นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกับช่องทัพภู Channel ครับ
สิ่งใดนะท่านสมปองอย่ามีมนต์มองทางใจ